เชื่อก่อนปฏิบัติ กับปฏิบัติก่อนเชื่อ เราจะเอายังไงดี เอามาต่อกันในเรื่องของ EP ที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของโอปนยิโกคือ จะต้องทำให้เกิดขึ้นมาในตน ทำไมต้องทำเกิดขึ้นมาในตนเพราะว่าถึงแม้คุณจะเชื่อก่อนที่คุณจะไปปฏิบัติ มันก็เชื่อได้ไม่จริงหรอก นะมันเชื่อได้ไม่จริงคือจิตมันก็รู้อยู่ว่ามันไม่เห็น จิตมันไม่เห็นมันก็ไม่เชื่อคนยังอาจจะฟังจากพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าเป็น พระศาสดามีคำสอนที่ดีเนี่ยนะทั้งที่พระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้ว่าอย่าพึงปลงใจเชื่อ <laughs> อย่าพึงปลงใจเชื่อนี่คือตามหลักกาลามสูตร10เนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ยไอ้ มาสัมมนะไอ้สัมมนะคุรุเนี่ยก็คือ อย่าไปเชื่ออย่าพึงปลงใจเชื่อแม้เป็นคำพระศาสดานะที่มีคนการคำอ้างคำบัญญัติต่างๆทั้งในบาลีทั้งการแปลมาเป็นภาษาไทยเป็นพุทธวจนะเป็นอักขคาถาหรือว่าเป็นฎีกาอะไรต่างๆที่เขามาแปลกันเนี่ยนะ อันนี้ก็แปลมาจากไอ้ คำของพระพุทธเจ้า หรือว่าคำที่มาจากบาลีเนี่ยจะเป็นคำพุทธเจ้าจริงหรือไม่จริงหรือว่าใครมาอ้างก็ไม่รู้แต่ทุกคนก็อ้างพระพุทธเจ้าหมดทุกคนเลยอ่ะจะเชื่อใครดี <laughs> การคำบัญญัติต่างๆที่บัญญัติไว้เนี่ยมันใช้ได้เป็นเพียงแผนที่หรือเข็มทิศ เพื่อใช้ในการเดินมรรคแค่นั้นเองไม่ใช่ในการเดินมรรคเพราะนั้นเวลาเราศึกษาเนี่ยเราต้อง คุณจะบอกว่าคุณพระพุทธเจ้าบอกให้เชื่อไม่พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้เชื่อนะ ในบาลีเองก็ไม่ได้บอกให้เชื่อท่านก็มีหลักมาให้เนี่ยหลักกาลามสูตร10เอ่ยมหาประเทศ4เอ่ยอย่างเงี้ยมันมีหลายหลักนะที่พระพุทธเจ้าบอกไม่ให้เชื่อก่อนอย่าง โดยเฉพาะอย่างไอ้ สังโยชน์10เนี่ยเครื่องร้อยลัดเนี่ย คือ คุณจะสงสัยอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าคุณจะเชื่อก่อนที่คุณจะไปปฏิบัติคุณก็ยังสงสัยเขาเรียกว่ามันข้ามวิจิกิจฉาไม่ได้มันจะมีสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาแล้วก็ศีลปตปามาสในคุณสมบัติของการตกกระแส คราวนี้เนี่ยจะ มาขอให้ทางผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยได้ มาคำนึงถึงว่าการเชื่อก่อนปฏิบัติ กับการปฏิบัติก่อนเชื่อ ความเชื่อเนี่ยมันเป็นสัญญาเป็นสัญญากรรมอย่างหนึ่ง คุณจะเชื่อก่อนปฏิบัติ คุณก็สามารถจะเชื่อได้แต่ว่ามันไม่จริง <laughs> มันเชื่อไม่จริง มันเชื่อไม่จริง ในการที่คุณฟังจากคนอื่นไม่ว่าจากครูบาอาจารย์จากหลวงพ่อก็ดีจากอ่านจากพระไตรปิฎกแปลอะไรมาต่างๆหรือว่า จากพระอาจารย์ที่เชื่อถือได้อะไรแต่ของคุณแล้วแต่ละคุณก็เชื่อของคุณเพื่อจะไปปฏิบัติแต่ว่าคุณเชื่อไม่จริงมันจิตมันไม่ไปตามคุณจนกว่าคุณจะปฏิบัติ แล้วเห็นขึ้นมาในจิตของคุณเนี่ยคุณ ถึงจะเชื่อ คืออันนั้นอ่ะมันเชื่อได้เพราะว่ามันเห็นจริงแล้วมันจะนิพพิทาก็คือ มันเบื่อ มันเบื่อเนี่ยมันไม่ใช่เบื่อหน่ายคลายกำหนัดในลักษณะที่เราคิดว่าโอ้ไม่เอาไม่ทิ้งอันนั้นเป็นวิภวตัณหามันเบื่อเพราะมันเห็นแล้วมันเต็มแล้ว เรารู้แล้วเหมือนกับยกตัวอย่างเรื่องของการเล่นกลน่ะ ตอนที่เขาเล่นกลให้คุณดูอย่างคุณเล่นกลในดูในไอ้ YouTube ดูในอะไรก็ดีเขาเล่นกลแล้วเขามาเฉลยทริคของกลนั้น เมื่อไหร่ที่คุณรู้จากทริคของกลนั้นแล้วคุณจะไปดูอีกคุณสังเกตอีกครั้งหนึ่ง คุณก็จะเห็นว่าโอ้มันทริคของมันเป็นอย่างนี้นะคุณก็เห็นแล้วแหละอันนี้คือโอ้มันทำอย่างนี้นี่เองไงการเดินในน้ำก็ดีการเอาผ้ามาผูกคอผ้าอะไรต่างๆที่เขาทำกันอ่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนมันเป็น เหมือนกับการเล่นกลอ่ะอันนี้เหมือนกัน ธรรมะของพระพุทธเจ้าเหมือนกันที่ท่านบอกว่าให้อย่าพึงไปปลงใจเชื่อเนี่ยหลักกาลามสูตรเนี่ยมีเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบฟังตามๆกันมาก็ดีจะไปฟังเชื่อตามโบราณว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรพวกนี้หรือว่า เชื่อด้วยความคิดของเขาเราเป็นตรรกะเหตุเป็นอย่างนี้ผลเป็นอย่างนี้ขนาดเหตุกับผลวิธีตรรกะต่างๆท่านก็ไม่ให้พึงปลงใจเชื่อเพราะว่ามันอิงอยู่ด้วยความคิดเห็น มันอิงอยู่ด้วย มันไปอิงอยู่กับไอ้จินตมยปัญญา คือมันปรุงไปมันปรุงไปเรื่อยสถานการณ์เปลี่ยนไปก็ปรุงไปเรื่อยเห็นไหมไม่ใช่ความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็ดีเห็นไหมความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ ก็ สมัยก่อนก็เชื่อว่าโลกแบนตอนนี้มาเชื่อว่าโลกกลมเห็นไหมมันก็ยังเปลี่ยนได้ไม่ใช่ว่าแต่วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์นี้เปลี่ยนแปลงได้หมดทุกอันเลย อันนี้อย่าพึงปลงใจเชื่อคุณควรจะไปเห็น เห็นแล้วมันถึงจะ ดับทุกข์ได้ แล้วมันก็จะเชื่อของมันเองว่ามันเป็นสัญญามันเป็นสัญญากรรมที่เกิดขึ้นมาจากจิต จิตสู่จิตเนี่ย <laughs> คุณทำได้เองนะคุณทำเองจิตสู่จิตไม่ต้องจิตสู่จิตเนี่ยไม่ใช่ให้คนอื่นเอาจิตของคนอื่นมาดูจิตของเราเองหรือว่าเอาจิตของเราเองไปให้คนอื่นดูเนี่ยมัน ทำไม่ได้ทำได้เฉพาะไอ้พวกที่คุยกันแบบมโนตยิทธิ มันก็ อาจจะได้ไหมได้มันเป็นไปได้อะแต่ว่ามันไม่ประโยชน์สำหรับการดับทุกข์ ถึงคุณจะฝึกมโนตยิทธิได้เหาะเหินเดินอากาศได้อะไรได้ทำประพฤติได้มันก็ไม่ได้ช่วยให้คุณดับทุกข์ได้เลย <laughs> ผมเรียกว่าไอ้วิชาพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ คือความรู้มันมีเยอะแยะนะพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนไอ้ป่าประดูลายที่มันไปบอกเอามีใบไม้ในกำมือ ปะความรู้มันมีเยอะแยะมากเลยไอ้ที่ท่านตรัสรู้มาที่เรารู้เห็น ที่ท่านเอามาสอนไว้ในไปบัญญัติไว้เนี่ยแค่ใบไม้ในกำมือแค่นั้นเอง เอามาทำไมไม่แค่ใบไม้เพื่อเอามาใช้ในการปฏิบัติให้พ้นทุกข์ในชาตินี้ ถ้าใครจะไปเรียนรู้ทั้งหมดก็เรียนรู้ได้ใครจะไปเรียนรู้เรื่องจรวดเรื่องดาวเทียมเรื่องดาวอังคารก็ได้แต่มันดับทุกข์ไม่ได้ หรือว่าคุณจะดำน้ำลงไปในรูพืชพันธุ์ธัญญาหารพันธุ์ปลาเปื้อในทะเลรู้ศึกษาทะเลจนหมดทะเลก็ มันก็ไม่ได้ช่วยคุณดับทุกข์คุณจะรู้หมดเท่านั้นก็ได้ พระเจ้าบอกมันเป็นความรู้ที่ ไม่ได้ช่วยในการดับทุกข์เลย พระเจ้าเลยบอกกำไม้ขึ้นมาในก็สองสามใบเดี๋ยวว่าใบไม้กับใบในป่ากับใบไม้ที่อยู่ในกำมือของ ท่านเนี่ยอะไรมันเยอะกว่ากันว่าความรู้ เยอะแยะเลยที่ตรัสรู้มาแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ในการดับทุกข์ ท่านก็บัญญัติไว้เพื่อจะให้เป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ให้ไปทำตาม บางคนก็เอาประวัติพระพุทธเจ้ามาใส่ว่าพระพุทธเจ้าเป็น เจ้าชายสิทธัตถะอย่างนั้นอย่างนี้ไปนั่งสมาธิเป็นอย่างไรมีต้นว่าต้นเวอร์อะไรก็เขาก็เป็นประวัติที่เล่ากันมา ซึ่งมันช่วยในการดับทุกข์ไหมล่ะมันก็เป็นแค่ แผนที่ในการเดินทางในกรอบของการเดินมรรคแค่นั้นเอง กรอบของการเดินมรรคก็คือการปฏิบัตินี่แหละการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะซึ่งการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากปฏิบัติธรรมคือมันเขาเรียกว่าไปใช้ในสติปัฏฐานสี่นะในการทำคือมรรคมีองค์8เนี่ย ย่อลงมาเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญาย่อมาเหลือ1คือ มรรคมีองค์8หรืออานาปานสติหรือว่าไออานาปานสติหรือว่าไอ สติปัฏฐานสี่ อันนี้ก็ย่อลงมา คือการปฏิบัติในคำแค่นี้ แต่ว่าเพื่อปฏิบัติแล้วมันจะแยกกายกับจิตออกจากกันอันนี้คือตัวที่มันจะเป็นตัวเริ่มต้น คุณจะต้องรู้ว่าอันนี้คือกายอันนี้คือจิตอันนี้คือการอันนี้คือความคิดนะ อันนี้คือความรู้สึกทางกายนะรู้จักเรียนร้อนอ่อนแข็ง รู้แล้วมันก็จะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะทำให้เกิดวิชา1 2 3 4วิชา1 2 3เมื่อคุณเห็นวิชา1 2 3นั่นแหละคือคุณตกกระแส ว่าโอ้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับมันเอง คุณไปเห็นตัวนี้ ที่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน กรอบของ ธรรมนิยามคือมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างเลยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเพียงแต่ว่าเราเห็นทันมันไหม ที่ฝึกสติปัฏฐานเนี่ยเพื่อเห็นทัน เห็นทันจิตเห็นการทำทันการทำงานของจิตว่าจิตมันเกิดมันดับเนี่ยเกิดแบบใด เราถึงต้องฝึกสติให้มันทันไอ้สติทุกวันนี้มันไม่ดีนะมันเป็นสติที่เพียงพอสำหรับการเอาชีวิตรอดอยู่รอดปลอดภัยหรือว่าสืบพันธุ์ต่อไปได้ ของมนุษย์เนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าคุณจะเอาสติ ที่จะเอาไปในการดับทุกข์เนี่ยมันต้องสติระดับสติสัมมาสติ ถึงว่าให้มัน มันไม่ใช่เป็นสติที่เราต้องรู้บางคนบอกมีสติคือไม่ลืมไม่หลงไม่ลืม ไม่หลงไม่ลืมมันนั้นมันเป็นเรื่องของความจำมันเป็นสัญญา แต่ว่าสติเนี่ยมันหมายถึงการระลึกรู้ ระลึกรู้ด้วยกายเช่นกายคตาสตินี่คือรู้กายจิตสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งอันนี้มันหยาบที่สุดมันเห็นได้ง่าย ระลึกรู้ถึงความชอบไม่ชอบอันนี้เริ่มยากขึ้นแล้วอันนี้คือเวทนา ไอ้เขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนาคือรู้ว่านี่ชอบอันนี้ไม่ชอบส่วนมากไอ้ไม่ชอบนี่พอจะเห็นได้ว่าอันนี้มันเป็นความไม่ชอบเป็นความเห็นแก่ตัวอันนี้พอเห็นได้แต่อันที่ชอบเนี่ยมันจะเห็นไม่ได้มันจะเห็นได้ยากมากจนกว่าคุณจะ เห็นวิชาสาม มันถึงจะเห็นไอ้พวกที่ พวกกาม ต่างๆที่คุณเห็นเนี่ยไอ้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมาแล้วมาปุ๊บมันปรุงแล้วมันชอบเนี่ย มันดูได้ยากเนี่ย เพราะว่ามันจะไปเปรียบเทียบกับไอ้สัญญาที่มีอยู่หรือความจำที่มีอยู่หรือว่าการปรุงแต่งที่มีอยู่ซึ่งอันนี้ยิ่งยากขึ้นไปอีกแล้วว่าจิตตานุปัสสนา <laughs> อันนี้ยิ่ง ยากไปไหนยิ่งเร็วไปไหนว่ามีการปรุงการแต่ง ตัวธรรมานุปัสสนาเนี่ยคือเป็นการมองออกมาให้เห็นว่าไอ้ตัวจิตเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปคือมองให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอันที่หนึ่งนะอันที่สองก็ไปเป็นวิราคานุปัสสีก็คือเห็นแล้วเบื่อไม่สนเบื่อหน่ายแล้วไม่สนใจมัน จากนั้นก็เป็นนิโรธะคือวาง วิมุตติญาณต่อไปก็เป็นปฏินิสักขะเป็นตินิสักขะนะซึ่งอันนี้มันเป็นอานาปานสตินะซึ่งเดี๋ยวโอกาสที่ มีโอกาสก็จะทำเรื่องของอานาปานสติเนี่ยให้ลงไปอีกครั้งหนึ่งก็เคยทำไว้ครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าอันนี้จะทำลงไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะให้เห็นว่าการปฏิบัตินั้นน่ะใช้เพียง <coughs> พระสูตรใดพระสูตรหนึ่งเราก็สามารถทำได้แต่ว่า สิ่งที่หลวงพ่อเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการฝึกการปฏิบัติ เพราะว่าเราฝึกไปทุกอย่างก็จะทำให้เรารู้มันจะเป็นปัญญาเรียกว่าเป็นภาวนามันจะปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วเราจะเห็นได้ทัน แต่ว่าถ้าใครฝึกอย่างเดียวฝึกแต่เจโตวิมุตติคือฝึกกายคตาสติว่าให้จิตมันกลับมากลับมากายกลับมากาย1 2 3ให้เป็นเรียกว่าวิชา1 2 3เนี่ย คุณก็จะได้เจโตวิมุตติ ซึ่งมันดีไหมมันก็ดีนะมันก็ดีแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่มันมาแล้วมันคาใจแล้วมันยังทิ้งไม่ทันมันจะต้องมีปัญญา เข้ามาว่าโอ้อันนี้มัน เป็นลักษณะนี้นะมันเกิดขึ้นดับไปอย่างเงี้ยมันจิตมันจะเห็นจิตของมันเอง แล้วมันก็จะวางของมันเอง อันนี้คือวิธีที่ฝึกแล้วก็ออกมาใช้ได้จริงในชาตินี้ บางคนบอกว่าโอ้จะไปรอพระศรีอริยเมตไตรเดี๋ยวทำบุญทำทานไปก่อนชาตินี้อันนั้นก็ได้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะอันนั้นมันก็เป็นเขาเรียกว่าอยู่ในอนุบุพพีคาถา ซึ่งท่านเองท่านก็สอนไว้ว่าจิตใจคุณที่จะโน้มมาปฏิบัติธรรมได้เนี่ยคุณต้องเสียสละ ไอ้ที่มันเป็นทรัพย์สินที่อยู่นอกกายให้ได้ก่อนนะที่อยู่นอกกายคุณให้ได้ก่อนแล้วคุณมาถือศีลเพื่อที่สละความประพฤติทางกาย นะแล้วคุณก็ไปภาวนาเพื่อสละความไปคิดทางใจ นะแล้วคุณต้องเข้าไปเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เรียกว่า วิมุตติญาณทัศนะคือเห็นว่าไอ้ ทานมันดีไม่ดียังไงศีลมันดีไม่ดียังไงหรือว่ามันเกิดขึ้นยังไงมันเกิดขึ้นในตนยังไงคือโอปนยิโกที่เล่าไปให้ฟังแล้วว่ามันต้องโอปนยิโกคือมันต้องทำให้มีขึ้นในตนนะ ถ้าไม่ทำให้เกิดขึ้นในตนคุณจะเชื่อก่อนปฏิบัติหรือปฏิบัติก่อนเชื่อมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ยมันก็คือมันก็เป็นสัญญาทุกอันแหละที่คุณทำมาฟังหลวงพ่อก็ดีหรือว่าไปฟัง ยูทูบอะไรต่างๆมาก็ดีไปอ่านพระไตรปิฎกมาก็ดีมันก็เป็นสัญญาทั้งนั้นแหละคุณจะเชื่อก่อนปฏิบัติหรือปฏิบัติก่อนเชื่อ คนเชื่อก่อนปฏิบัติเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือ พอเราเชื่อแล้วเนี่ยมันจะเป็นสัญญาขนาดใหญ่เวลาที่ จิตมันโผล่ขึ้นมาเรื่องนี้มันก็จะไปดูที่ความเชื่อของมันเป็นหลัก มันจะไม่เกิดความมันจะไม่เห็นความจริงนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติ แล้วเราจะเห็นความจริงแล้วมันจะเชื่อเองโดยธรรมชาติไอ้ปฏิบัติก่อนแล้วเชื่อเนี่ยมันจะเชื่อเองโดยจิต มันจะไม่ได้เชื่อเองโดยความคิดไอ้เชื่อก่อนปฏิบัติเนี่ยมันจะเราจะฟัง สุตตมยปัญญาและจินตมยปัญญามา ส่วนการปฏิบัติ ก่อนเชื่อเนี่ยมันจะเป็นภาวนามยปัญญามันจะเกิดความ เกิดปัญญาคนละระดับกัน คนละระดับกันเพราะฉะนั้นก็ ขอให้เรา ทำทั้งปฏิบัติไปพร้อมกันกับฟังไปและปฏิบัติไปเรื่อยนะ มันถึงจะได้เห็น สภาพ คือถ้าไม่ปฏิบัติเลยเนี่ยมันก็จะอยู่ในแค่สุตตมยปัญญากับจินตมยปัญญามันก็ดีเหมือนกันนะมันไม่ใช่ไม่ดีนะคุณฟังธรรมคุณฟังอะไรไปมันก็ดีมันสามารถจะทำให้คุณมีสมาธิในระดับหนึ่งได้มี ความรู้มีปัญญาในระดับหนึ่งได้แต่ว่ามันไม่เพียงพอที่จะไปวาง ไม่เพียงพอที่จะพ้นทุกข์ได้เพราะนั้นคุณจะต้องปฏิบัติจิตของมันจิตเนี่ยพอปฏิบัติแล้วมันเห็นแล้วมันจะรู้ของมันเองแล้วมันจะวางของมันเอง มันต้องใช้เวลา <laughs> แล้วก็ใช้ความเข้าใจนะ